วันนี้มีใครทารองพื้นผิดเบอร์ไหมครับ ขอดูมือหน่อยครับมา ก็เธอดูดีจะดูมุมไหนจะดูจะทำอะไรก็ดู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 ทั้งในรูปถ่าย เก็บไปฝันเก็บไปเพ้อเก็บไปละเมอใจของฉันนั้นมันละลายละลาย มีความในใจอยากบอกเวลาที่ได้เจอ เป็นความจริงใจที่ไม่กล้าแต่ต้องบอกเธอ ก็เพราะเธอนั้น ฉันอยากจะบอกว่ารักฉันรักอย่างที่เธอเป็นอยู่ ไม่ต้องทำอะไรมากมายมันดูลำบากนะฉันอยากจะเข้าไปทักและบอกว่าเสียที่เธอ แต่วันนี้เธอคงรองพื้นผิดเบอร์ ไม่มีนะวันนี้ จะคือดวงดาวจะคือความว่างจะคือ Talk of the town ให้ฉันนั้นละลายละลาย มีความในใจอยากบอกเวลาที่ได้เจอเจอ เป็นความจริงใจที่ไม่กล้าแต่ต้องบอกเธอ Yeah, yeah, yeah ก็เพราะเธอน่ารักและฉันอยากจะบอกว่ารักฉันรักอย่างที่เธอเป็นอยู่ ไม่ต้องทำอะไรมากมายมันดูลำบาก ฉันอยากจะเข้าไปทักบอกที่เสียที่เธอ แต่วันนี้เธอคงรองพื้นผิดเบอร์ โยกได้นะครับ อากาศเย็นๆแบบนี้ มีความในใจอยากบอกเวลาที่ได้เจอ เป็นความจริงใจที่ไม่กล้าแต่ต้องบอกเธอ Yeah, yeah, yeah. ก็เพราะเธอน่ารักฉันอยากจะบอกว่ารักฉันรักอย่างที่เธอเป็นอยู่ ไม่ต้องทำอะไรมากมายมันดูลำบากนะ ฉันอยากจะเข้าไปทักและบอกกับเสียงที่เธอ แต่วันนี้ เธอดูเปลี่ยนไป เพราะวันนี้เธอคง จะใช้รอยยิ้มปิดบัง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่นี่นะครับ สวัสดีทุกคนที่มาร่วมงาน Sing for Hello ฮัลโหล ไม่ใช้ได้นะฮะ <laughs> สวัสดีนะครับ ปีใหม่นี้มีใครไปเที่ยวไหนบ้างไหมครับ อ๋อ เข้าใจละ นะ ก็ปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังที่นี่ แล้วก็คิดว่ามาร่วมทำการกุศลนะครับทำบุญให้น้องๆช่วยเหลือน้องๆกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาที่นี่ในวันนี้มากๆเลยนะครับ วันนี้เนี่ย เรายังมีอีกสักสองเพลงมามอบให้เพื่อนๆนะครับ แต่ว่าเพลงต่อไปที่จะร้องเนี่ย เอ่อ ขอกินน้ำก่อนได้ไหม <laughs> มีน้ำสักขวดไหมครับ ข้างหน้าเวทีข้างหลังมีน้ำให้ผมสักขวดหนึ่งไหมครับ ขอกินน้ำแป๊บนึงนะครับ